ขายกี่บา
ใบกี่บาท
ท
อืม ขายใบกี่บาทวันเนี้ย
อืม
ปู่ซื้อ ปู่มีตังค์นะ
อันนี้สองร้อยบาท
สองร้อยบาทโอ้โห
สอง สองร้อยบาท
โอ้โหเอาสองร้อยบาท ขายแล้วเอาตังค์ไปไหน
เอาสองร้อยบาทครับ
ติวเตอร์ขายแล้วเอาตังค์ไปไหนครับ
เอาสองร้อย
ฮะขายทำไมเอาตังค์ไปทำอะไรครับ
บาท สองร้อยบาท สองร้อยบาทอ่ะ
เขาเรียกอะไรอ่ะขายอะไรอ่ะอะไรนะ ฮะอะไรครับเนี่ย
ขายกระถาง
กระถางอะไรครับ
ถางสิบบาท
<laughs> เอาไปทำอะไรครับ กระถาง
เยี่ยมคนป่วย
กระถางนี้เอาไว้ทำอะไร
เยี่ยมคนป่วย
ไปเยี่ยมคนป่วย
เยี่ยมคนป่วย
โอ้โหมั่วแล้ว
<laughs> กระถางไปเยี่ยมคนป่วยอะลูก
ถางปลูกต้นไม้
ผู้สูง